โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้แล้วก็อยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ จะมาเปิดกาชานะครับผมไม่ไม่เปิดกาชาเปิดตู้สุ่ม เราจะมาเปิดหาเอ่อคุกกี้ epic ตัวใหม่นะครับผม ซึ่ง มันก็เข้ามานานแล้วแหละ เป็นคุกกี้ เอ่อ epic ตัวใหม่แล้วก็ มันจะมีตัว เข้ามาเอ่อเนี่ยมีตัว ตัว rare เข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่ง เอ่อผมก็ เพิ่งเก็บเพชรกับกิจกรรมมาได้นะ แล้วก็ เติมเจ้าเอ่อแพ็ค ฉลองอะไรของมันนั่นสักอย่างนี่แหละ ยี่สิบเก้า บาทนะครับผม ซึ่ง ผมก็จะมาเปิดหา เจ้าตัวนี้กันนะ ซึ่งผมมีตั๋ว มีตั๋วอยู่ สิบแปด อันนะ แล้วก็อันนี้อยู่ ยี่สิบแปด อัน แล้วก็มีเพชรอยู่อีก สองหมื่นเก้าพัน เอ้ย อีกแค่นิดเดียวก็จะ สามหมื่น แล้ว เดี๋ยวผมขอไปเก็บเพชร อีก สัก ร้อยหนึ่งละกัน โอเค แล้วก็กลับมาละ โอเค ตอนนี้เราก็มีเพชร สามหมื่น นะครับผม ซึ่ง เราก็จะมาเปิดหาตัวใหม่กันนะ แล้วก็ ส่วนถ้าเราได้ตัวใหม่แล้วก็ผมก็จะไปเปิดหาตัวนี้นะ เอาเป็นว่าผมจะเปิดให้หมดเลยนะวันนี้ แล้วก็ หากชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเค จัดไปเลย สิบ ครั้ง อือหือ อุ๊ย มาครับ อีพิกมาครับ กี่ตัว อ๋อ ตัวหนึ่ง ขอตัวใหม่เลย ขอตัวใหม่แบบสวยๆเลย มาเลยไม่ก็ เอ่อ อะไรนะ เพียวอะ เพียววานิลา ใช่ อยากได้เพียว ตอนนี้ผมอยากได้เพียวมาก โอมาละ มาหรือเปล่า โอ้โห น้ำตาลหิมะ อันนี้คือแบบ เฮ้ย ได้ตัวใหม่ โอ้โห epic เหมือนไม่ใช่ epic อะ ได้ epic เหมือนไม่ได้ epic อะ โอเค กดทีละครั้ง แล้วกดข้ามไปเลยแล้วกัน โอ้ไม่มาเลยนะ เปลี่ยนตู้หน่อย อ๋อ ไม่มีเลย อีพิก โอ้ไม่มีเลย โอเค เราก็ใช้ตั๋วหมดแล้ว ต่อไปจะใช้เพชรสุ่มสิบครั้ง ไป โอ้โห ตาแดง กดข้ามเลยนะ เศษมาสองอัน เฮ้ย ได้เศษอันนี้มาด้วย สวย ผมกำลังจะปั้นตัวไอ้สตรอเบอรี่นะ อือหือ ไม่มีตัวเจ้าชาย ตาแดงก็ข้าม ได้เศษมา มาแต่เศษสองตัว เอ้ย ได้อันนี้ครบแล้ว อัพเป็นหนึ่งดาวนะครับผม ผมจะบอกว่า ไอ ดี นี้ผมแทบไม่ได้เติมมากเลยนะ แค่ เอ่อ อะไรนะ ไอ เติมมาแค่ตอนช่วงที่มันมีโปรโมชั่นแพ็กเกจ ไอที่ผมเติมก็คือไอพวก อย่างกิจกรรมฉลองวันเกิดอะไรของมันสักอย่างแพ็คยี่สิบเก้าบาท ผมก็เติมแค่นั้นนะ นอกนั้นผมก็ ไอเก็บจากกิจกรรมเอานะ พวกเพชรพวกอะไรแล้วก็ อะไรพวกเนี้ย ไอ Kingdom Pass นี่ผมก็ไม่เคยเติมนะ โอเคไปต่อแล้วกัน เฮ้ย อันนี้การันตี epic นะครับ มาดูกันเราจะได้ตัวใหม่หรือเปล่า ตัวเดียว ไม่เอาไอ้นี่นะ ไม่เอาคุกกี้หิมะ อยากได้อยากได้ตัวใหม่ โอ้โห อีกา ไอ้อะไรนะ มันชื่อว่าอะไรนะ ลูกเกด เออ อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็ อารีนาก็มีคนใช้เยอะ ปั้น ปั้นได้ ว่า เป็นตัวที่แนะนำให้ปั้นนะ โอ้โห สองหมื่นเพชรแล้ว เหลือสองหมื่นเพชรแล้ว ได้ epic มาสองตัว ตัวใหม่ยังไม่มาเลยนะ โอ้โห พอมดมาอย่างนี้ เกลือ น่าจะเกลือนะ เรียบร้อย แตกหนึ่งครับ มาแต่เศษนะ ตอนนี้เหลืออยู่หมื่นแปดนะครับ โอเค การันตีนะ ขอตัวใหม่เลยได้ไหม อุ้ย สองตัวครับ สองตัว สองตัว มีโอกาสได้ลุ้นนะ ขอตัวใหม่แล้วก็เพียววานิลาเลยได้ไหม <laughs> ไม่ขออะไรมาก นี่ขนาดไม่ขอมาก โอเค ตู้ที่สามอีกละ ตัวใหม่หรือเปล่า เอ้ย ใช่เปล่า ใช่ไหม โอ้ ไม่ใช่นะครับผม อันนี้ก็ตัวใหม่จริงนะ อันนี้คือ อันนี้คือผมยังไม่มีนะ ไอ้รถมะเดื่อเนี่ย อันนี้ก็คือผมยังไม่มีนะ ผมไปเปิด ไอ้ตู้เนี้ยมันมีตู้อะไรนะ ไอ้กิจกรรมการันตีที่มันจะได้ต้องไป เอ่อ ไปเปิดสุ่มอะไรของมันนี่แหละ การันตีได้นะ จะเก็บไปกิจกรรมได้ตัวนี้ แต่ว่า ไม่ค่อยอยากได้อะตัวเนี้ย ต้องลุ้นอีกตัวหนึ่งนะ อืม ตกใจนึกว่ามาแล้ว ตัวใหม่เลย ตัวใหม่หมดเลยหรือเปล่า เฮ้ย อันนี้น่าจะ ตัวใหม่ โอเค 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 เพราะว่าเป็นตัวใหม่ทั้งสองตัวเลยนะ ที่ผมยังไม่มีนะครับผม ซึ่งถือว่าดีมาก <laughs> ดีสุดๆ นี่ นี่ตัวใหม่สองตัวเลยนะ แค่วัน โอเค เหลืออีกหมื่นห้า ให้ผมดูก่อนว่าผมจะ ปั้นมันดีไหม โอ้โหดู ขึ้นมาเต็มเลยนะ นี่นะครับผม เจ้าตัว อีพิก ตัวใหม่นะ เป็นสายจู่โจมแนวหน้า ผมเคยเห็นที่เขาใช้ในอารีนานะ แต่พวก เอ่อ แรงค์ เอ่อ ระดับสูงๆ ผมไม่เห็นเขาใช้กันนะครับ ผมไม่รู้ว่าควรจะปั้นดีไหม แต่ว่า ถือว่าได้มาก็ดีครับผม ถือว่าเราบรรลุภารกิจ แต่ที่ผมอยากได้มากๆก็คือเนี่ย เพียวนิลา เหลืออยู่แค่ตัวเดียวที่ผมยังไม่มีนะครับ เนี่ย นอกนั้นมีคือมีครบหมดแล้วนะ นอกนั้นคือมีครบหมดแล้วนะครับ เหลือแค่วานิลานะ คือแบบผมอยากได้มากตัววานิลา เออ เหลืออีกหนึ่งหมื่นห้าพันนะ ผมจะไปสุ่มตู้นี้แล้วกันนะครับ โอ้โห พอมดมาอย่างนี้ กดข้ามเลย โอเค หนึ่งหมื่นสองพัน หรือว่าเราจะพอแค่นี้ดี เก็บไว้เปิดตู้หน้า โอเคนะ การันตีนะ กี่ตัว ขอสองตัวอีกได้ปะ อยากได้สามตัว ยังไม่เคยได้สามตัวเลย โอ้ตัวเดียวนะ โอเค ขอเพียววานิลานะ พอหมด โอ้โห จิ้งจอก มันโผล่มาบ่อยมากนะ ซึ่งผมไม่ได้อยากได้มันแต่มันโผล่มาแบบบ่อยมากนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันมาบ่อยขนาดไหน จนผมสามดาวแล้วอ่ะ อันนี้คือแบบ เปิดได้จนมันสามดาว คืองงมาก คือไม่ได้อยากได้เลย เปิดตัวเล่นๆหน่อยแล้วกัน เปิดสมบัติเล่น อันนี้มันก็มีสมบัติใหม่นะ อันไหนที่ผมยังไม่มี มี epic มีอันนี้ยังไม่มี นอกนั้นมีครบหมดแล้วนะ โอเค epic เอ่อ ผมขาดไออันนี้อันเดียว ของสมบัตินะ โอเค ไปเลย นาฬิกาก็เวลผมจะเต็มแล้ว ในนาฬิกา โอ้ ได้ epic มาแล้ว ผ้าคลุม อันนี้ก็ epic ไอสมบัติ epic ใหม่นะ นาฬิกาจะเต็มละ โอ้โห อันนี้คือเกลือ เดี๋ยวผมจะมาเปิดอันนี้เล่นๆอีก สองครั้ง ให้เอาให้ตั๋วให้หมดไปเลย แล้วก็เพชรก็เอาไว้เปิดตู้อื่นแล้วกันนะ โอ้โห เฮ้ย มาตัวเดียวก็มานะ <laughs> ตัวเดียวนี้ก็ก็มาแล้วก็ถือว่าดีนะ โอเค อยากได้เพียววันนี้ล่ะ อยากได้มาก โอ้ เศษคุกกี้เจ้าป่า ถ้าเป็นตัวพิเศษมันจะเป็นแบบ เอฟเฟกต์มันจะต่างมาก โอ้โห mint choco ถ้าเป็นตัว epic มันจะนี่ เอ้ย ถ้าไม่ใช่ ถ้าเป็นตัวพิเศษที่ไม่ใช่ ระดับ epic เป็นตัวนำตำนานนะ มันจะแบบ เอฟเฟกต์มันจะต่างมาต่าง โอ้ อันนี้ได้ epic แล้ว กี่ตัว หุยได้สองตัวทุกคน ถ้าเป็นตัว epic มันจะเป็นมีดาวตก เป็น background ข้างหลังผมเคยเห็นมาแล้ว แต่ว่า ผมอยากเห็นใน ไอ ดี ตัวเองอ่ะ ผมอยากได้อ่ะ อยากให้ เพียวใน ไอ ดี ผมบ้าง ซึ่งใน กิจกรรมการันตีผม ไม่มีงบนะ ก็เลยแบบ สายฟรีซึ่งไม่มีทางทำได้แน่นอนครับ ตอนที่ใช้น้ำยาแสงอะไรเปิดหาตัว epic โอ้โห เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ลูกรักอันนี้ผมก็จะห้าดาวแล้วนะ ถือว่าดี ถือว่าได้ใช้ ได้ใช้ ตอนนี้เป็นตัวอะไรก็ได้ที่ ที่ผมใช้อยู่กับ เพียววานิลาก็คือได้หมด โอ้โห นม เอาจริงก็ ไม่ค่อยได้ใช้นม แต่ก็ถือว่าได้ epic มาก็ คุ้มนะครับ โอเค เหลือแต่เศษ กดข้ามแล้วกัน มาแต่เศษไม่มาเป็นตัว มาแต่เศษ ไม่มาเป็นตัวบ้าง โอเค หมดละ เลยอยู่ เก้าพัน เพชร หรือว่าจะเปิดให้หมด หมดไปเลยดีไหมเนี่ย เอาอีกสักหน่อยแล้วกัน เอาให้หมดไปเลย โอ้โห พอหมด ผมกดข้ามอย่างไวเลย พอหมด เอาอีกตัวนี้ เอ้ย โอเค มา มา เฮ้ย ได้สองตัวอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้สองตัวอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ผมได้ epic เยอะมากเลยนะ คลิปเนี้ย เฮ้ย ผมได้ epic โห กี่ตัวแล้ววะเนี่ย สามหมื่นเพชร โอ้มาตัวแรกเลยเหรอ เฮ้ย โอเค ถือว่าตรงเรท เฮ้ย ผมได้ epic เยอะมากเลย โอ้โห อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าตัวนี้มาก็ถือว่าคุ้ม ขออี epic อีกตัวหนึ่ง โอ้โห พอมดมาอย่างงี้ผมกดข้ามเลย อืม มาแต่เศษนะ เหลือสิบเศษก็ได้สามดาว สามดาวหรือสองดาว อืม อยู่ไหนอะ ก็ ก็ได้สองดาวนะ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราได้ epic กี่ตัว หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ ได้ epic เก้าตัว ถือว่าได้เยอะมากนะ ผมไม่เคยเปิดได้เยอะขนาดนี้แบบ สอง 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 เนี้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ อันนี้ก็ถือว่าสำเร็จภารกิจนะได้มาได้ตัวใหม่มาหนึ่งดาวด้วยนะ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ